สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาดู UD Truck นะครับ พี่น้อง เป็น6ล้อดำยาง900นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น6ล้อดำ UD Truck นะครับ รหัสนะครับ LKE 210 แรงนะครับ โอ้รถใหม่มากเลยนะครับ พี่น้องนะ เพิ่งออกมา น่าจะเพิ่งออกมาครับ มาวิ่งดินงานนี้เป็นงานแรกเลย รั้วน่าจะ2ราวนะครับ เอารั้วออกนะครับ โอ้ช่วงล่างนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อนะครับ ไปดูช่วงล่างหน่อย โอ้ยางอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่เหมือนฟูโซ่นะครับฟูโซ่จะอยู่ด้านซ้ายนะครับยาง9นะครับ ยาง900โอ้ น็อต 1 2 3 4 5 6 7 8น็อต8นะครับน็อต8ตัวนะครับ8รู กระบะดำ3 มิตรนะครับ อยู่3 มิตร เราไปขอคนขับรีวิวก่อน ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
บ่อยากเลย
สวยนะครับ อยู่ดี ทักนะครับ รถออกมาได้จากมือแล้วพ่อ
มันบ่ค่อยมีคนขับบ่ค่อยได้แล่นเนี่ย
เห็นบ่ ออกมาโดนแล้วมันบ่ครับเนี่ย
บ่ประมาณเดือนสองเดือน
โอ้ขับดีบ่ แห้งบ่
มันแห้งอยู่แต่ว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้ามัน
โอนเป็นคันเร่งไฟฟ้ามันจะ
เออ เออ
ซ่าเนี่ยจังหน่อยเนาะ
เออมันช้าจักหน่อย
มันบ่อยากตามตีนจังหน่อย
เออแม่นแม่นแม่น
โอ้อย่างสวยนะบันไดขึ้น2ขั้นนะครับ
ว่า
จะให้ดูข้างหน้า ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ เหมือนรถหัวลากเลยนะครับโฉมหน้า มีไฟ daylight ด้วยนะครับ ไฟ daylight ตรงนี้ โอ้ ยางใหญ่ถังน้ำมันเอ๊ะถังน้ำมัน เล็กแต่ว่า ถังน้ำมัน100 ลิตรนะครับของ UD นี่เลย เดี๋ยวจะขอ คนขับนะครับขอดูภายใน พ่อขอเบิ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างใน พาพี่น้องมาชมด้านในนะครับ อ๋อด้านในเป็นเบาะเดียวนะครับ เบาะตรงนี้ตรงเดียว ตรงกลางว่างอ่ะเดี๋ยวถอยไปใส่ดินก่อนนะครับ ถอยไปใส่ดินก่อน สวยนะครับสวยงาม ออกไปแล้ว10 ล้อ น่าจะเป็นเฟืองเร็วมั้งเนี่ยน่าจะเป็นเฟืองเร็วนะครับตัวนี้ เฟืองเร็วนะครับไม่ใช่เฟืองช้าเหมือนใน20แม็กทอล์กไม่ใช่เหมือนของ20ฮีโน่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองเร็วนะครับเหมือนฟูโซ่นะครับดูแล้วดูรอบดูเลยแล้วนะครับ โอ้สวยงามนะครับพี่น้อง ด้านหน้า ตำแหน่งกระจกก็ คล้ายๆฮีโน่นะครับตำแหน่งกระจก ข้างในก็โอเคนะครับข้างใน เดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกทีนึง นะครับ โอ้ข้างในอย่างสวยเลยขออนุญาตขึ้นนะครับผม ขออนุญาตขึ้น โอ้ ข้างในนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง กว้างขวางนะครับ ครับดีป่ะพ่อ แห้งบ่
แห้งเหยียบ
แห้งยืนบ่
กันทางเหยียบบ่เบิดครั้บ
โอ
เหยียบจวดจวด
เหยียบจวดมันบ่ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง เคยเห็นแต่หัวลากนะครับเพิ่งเคยเห็น6 ล้อ สวยๆนะครับโอ้ โอเคนะครับ มีเบาะเดียวนะครับตรงคนนั่ง ยาง900นะครับตัวนี้ เสียงเครื่อง คล้ายๆกับไอ้อะไรวะเดี๋ยว คล้ายๆตัว โฟตอนนะครับคล้ายๆโฟตอนอยู่เสียงเครื่อง โอ้กองนะครับกองลูกเบลเลอร์เลย โอ้ กองเท่ากับหัวลากเลยนะครับเนี่ย ใหญ่นะครับ กอง แบบ ถังลม ตรงนี้น่าจะเป็นถังลมใส่พ่วงหรือเปล่า ถังลมนะครับหนึ่งถังนะครับ โอ้ มีไฟตัดหมอก โอ้ถังลมสองถังนะครับฝั่งละถัง แยกฝั่งละถังนะครับแยกซ้ายแยกขวานะครับแยกเบรกซ้ายเบรกขวานะครับ กระบะดำ3 มิตร โอเคครับพี่น้องพาชมคร่าวๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ